มะนาวจ้า มะนาวดกมากเลยจ้า มะนาวลูกใหญ่นะจ้าทุกคน มะนาวเนี่ย บ้านน้องสาวนะจ๊ะ มะนาวบ้านน้องสาวลูกใหญ่มากเลยจ้าโอ้โหดกมาก ดูดูลูกดกดกข้างล่าง ดกมากเลยจ้าโอ้โหมันดกอยู่แต่ฟังนี้เนาะ
เขา เขาไม่ได้เรียกมะนาว เขาเรียกมะนาว
มะนาวมะนาวโพงดิ
มะนาว มะนาวลูกเล็กเรียกมะนาว
มะนาวลูกเล็กเรียกมะนาว
อันนี้เรียกว่า มะนาว
มะนาว ลูกใหญ่จ้า
มะนาว
มะนาวโอ้ยดูดิ เป็นพวงเลยว้ายว้ายฟังยันเลยว้ายลูกดอกทองแม่งฟังยันไอ้เหี้ยนี่โว้ยหลอกพ่อมึงนี่หาแม่มึงเลยอะไรวะ